สวัสดีครับ เช่นเคยครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะวันนี้จะมาทำแครอทผัดอกไก่ ผัดพริกด้วยอ่า ก่อนอื่นใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน เหมือนเดิมเนาะผม ทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat เนาะ ผมจะใส่พริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปโขลก พอพริกเริ่มหอมก็จะใส่ไก่ลงไป ไก่พวกนี้ผมใช้ฉีกเอาไม่ได้ใช้หั่นเนาะฉีกแล้วมันดูน่ารับประทานดีครับ เป็นชิ้นๆ ผมก็จะใส่แครอท จะใส่น้ำมันหอยลงไปเหมือนเดิม เช่นเคยแล้วก็ ใส่ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคยเนาะ You are what you eat ครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สุตวาตุสิตาเทวาสัสสมนุสาเวสุตุสิตา ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาต